ให้ได้ยนต์เจ้าหน่อย
สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณแม่ทุกๆท่านค่ะ วันนี้ก็ได้เอานะคะ ผลไม้นะคะที่คุณแม่นะคะ มอบคะแนนให้น้องทำบ้านนะคะ มาให้กับแม่ไข่มุกได้รับประทานนะคะ คุณแม่จ๋า กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ต้องนะคะ ก็ขอบพระคุณคุณแม่ อาวรารักษ์นะคะ กราบขอบพระคุณแม่ใหญ่นะคะ ที่ท่านได้มาเมตตานะคะ ช่วยนะคะ ช่วยน้องนะคะ ให้ได้ คะแนนนะคะ ฮะอยู่กับช้างแกหนู <laughs> อยู่กับพนารายเอาอาหารมาให้พนาราย เขาไปนานแล้วหนู เขาไปนานแล้ว ก็หนูทำไมไม่รับสายยายนะ <laughs> อร่อยไหมคะ คนสวย <laughs> กราบขอบพระคุณนะคะ ดูตานั่ง <laughs> นั่งดูน้องอ่าแม่ไข่มุกนะคะ อ่ากินผลไม้นะคะ ขอให้คุณแม่ของเรานะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะ คุณแม่จ๋าที่ท่านได้มาเมตตานะคะ ช่วยนะคะ ช่วยทำบ้านให้กับน้องพังพรรณรายนะคะ คุณแม่จ๋า คุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ท่านได้เมตตานะคะ ช่วยนะคะ ช่วยน้องนะคะ เมื่อคืนก็ฝนตกทั้งคืนเลยค่ะ คุณแม่จ๋า ฝนตกทั้งคืนเลยค่ะ อ่าก็มาหยุดตอนนะคะ ตอนตอนเที่ยงค่ะ ตอนเที่ยงของวันนี้นะคะ คุณแม่จ๋าก็หยุดเปิดหยุดคุณยายก็รีบเปิดนะคะ รีบเปิดนะคะ ช่องเลยนะคะรีบขายผลไม้นะคะ ให้น้องได้รับประทานนะคะ ก็จะได้คะแนนนะคะสะสมนะคะ ช่วยนะคะ ช่วย แม่ไข่มุกกับน้องพังพรรณรายนะคะ ได้มีคะแนนนะคะทำบ้านจ้ะ แม่ไข่มุกก็ได้รับประทานแล้วค่ะ คุณแม่จ๋าตอนเมื่อเช้าก็แบ่งนะคะ แบ่งให้น้องพรรณรายนะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะ ก็แบ่งให้ คุณแม่ไข่มุกนะคะ ครึ่งหนึ่งค่ะ เผื่อจะได้นะคะ เผื่อน้องจะได้นะคะ กลับมาจากนะคะ กลับมาจากที่หน้าปางนะคะ จะได้รับประทานนะคะ ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ คุณแม่จ๋า ค่ะดีใจนะคะ ที่คุณแม่นะคะ ท่านได้มา เมตตานะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ คุณแม่จ๋าก็ฝากนะคะ คุณแม่จ๋าคะแนนของน้องก็ยังขาดนะคะหนึ่งหมื่นสี่พันคะแนนค่ะ คุณแม่จ๋า คุณแม่ทนายอยากจะสนับสนุนนะคะ ช่วยน้องนะคะ ก็กราบเรียนเชิญนะคะ คุณแม่จ๋าช่วย ให้น้องได้มีบ้านหลบแดดหลบฝนค่ะ คุณแม่จ๋าค่ะน้องก็นะคะ ตากแดดตากฝนมานะคะก็ตั้งแต่นะคะตั้งแต่ต้นเดือนนะคะคุณแม่จ๋า ที่บ้านน้องอ่าล้มมาหักผุพังลงก็ฝนก็บังเอิญบังเอิญค่ะคุณแม่จ๋าตกทุกวันเลยค่ะคุณแม่จ๋าโอ้ยพรรณรายรับเละเลย ค่ะพรรณรายทั้งร้อนนะคะร้อนนะคะแล้วก็ฝนก็ติดต่อกันมาเลยค่ะพรรณรายก็อยู่ ที่ลุ่มที่ต่ำค่ะคุณแม่จ๋าฝนตกมาก็อ่าน้ำก็นองแช่นะคะแช่ ค่ะแช่ กลัวนะคะกลัวขาน้องนะคะจะเน่านะคะจะเปื่อยนะคะคุณแม่จ๋าเพราะว่า เป็นนะคะเป็นขี้ช้างเยี่ยวช้างนะแม่เนาะก็เค็มนะคะกลัวขาน้องจะเน่านะคะคุณแม่จ๋าก็กราบขอบพระคุณคุณแม่ทุกๆท่านนะคะที่ท่านได้นะคะ ก็เมตตานะคะ สนับสนุนให้น้องได้บ้านอยู่นะคะก็ใกล้แล้วค่ะคุณแม่จ๋าคะแนนก็ยังขาดอยู่นะคะคุณแม่จ๋ายังขาดอยู่นะคะ อ่าหนึ่งหมื่นนะคะสี่พันคะแนนตอนนี้ค่ะคุณแม่จ๋าคุณแม่ท่านใดสะดวกนะคะอยากจะช่วยนะคะอยากจะช่วย แม่ไข่มุกนะคะกับน้องพังพรรณรายนะคะได้มีบ้านได้มีร่มนะคะอยู่นะคะก็ แวะได้นะคะคุณแม่จ๋าท่าละเล็กท่าละน้อยนะคะแวะได้นะคะแวะบ้านนะคะน้องพรรณรายได้นะคะคุณแม่จ๋า กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ ดูตานั่งเฝ้านะคะนั่งเฝ้าแม่ไข่มุกแม่ไข่มุกก็กินเรียบร้อยเหมือนเดิมค่ะคุณแม่จ๋ากินช้าเรียบร้อยค่ะค่อยๆกินค่ะค่อยๆหยิบนะคะค่อยๆเคี้ยวนะคะ อ่า อ่าอ้วนกลมนะคะกลมปึ๊กเลยค่ะคุณแม่จ๋าตอนค่ำนี่ก็จะกินนะคะกินให้อิ่มนะคะคุณแม่จ๋าช้างของเรานะคะผลไม้ก็จะเป็นอาหารเสริมนะคะคุณแม่จ๋าหญ้านี่เป็นอาหารหลักค่ะคุณแม่จ๋าวันวันหนึ่งนะคะอ่าน้องก็กินเยอะมากเลยค่ะคุณแม่จ๋า ค่ะกินเยอะมากๆเลยนะคะ อ่า อุ้ยวันนี้อร่อยอิ่มเลยนะคะคุณแม่จ๋า ผลไม้ตะเข่งใหญ่ๆค่ะคุณแม่จ๋าเต็มพุงเลยค่ะคุณแม่จ๋าขอบพระคุณคุณแม่ที่เมตตานะคะเมตตาน้องพรรณรายกับแม่ไข่มุกของเรานะคะคุณแม่จ๋า ขอบพระคุณอย่างยิ่งขอบพระคุณอย่างสูงนะคะขอให้คุณแม่ทุกท่านนะคะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะขอให้ท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะคะคุณแม่จ๋า อ่า แซ่บบ่จ้า แซ่บบ่คนสวย โอ้ย กินลูกกินเอออ้ำอ้ำลูกอ้ำค่ะทำตาหวานด้วยอ้ำลูกอ้ำอ่ะยิบยิบยิบอ้ำโอ้ มาดูทำด้วยค่ะคุณแม่จ๋า กินหน้าเล็ดหน้าอร่อยมากๆเลยค่ะคุณแม่จ๋า อ่า กินหน้าอร่อยหน้าอร่อยมากๆเลยค่อยๆกินค่อยๆเคี้ยวไปนะคะคุณแม่จ๋า อ่าฉลาดมากๆเลยเอาไปตุนไว้ในปาก <laughs> อ่าก็ค่อยๆเคี้ยวนะคะคุณแม่จ๋าดูทำดูทำโอ้ยแม่ไข่มุกดูไม่ร่วงเลยค่ะคุณแม่จ๋า เออไม่ร่วงเลยเนาะจ้าคนสวยของเรานะคะ อ่าอร่อยไหมคะ อร่อยไหมจ้าคุณหนูจ๋า เต็มบัลละตะเข่งใหญ่ๆเลยค่ะคุณแม่จ๋า อ่า แซ่บบ่
โน่นเลย
คุณแม่จ้าคลิปวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ คุณแม่จ้าวันหน้าก็ติดตามนะคะอ่ะช่องพังพรรณรายใหม่นะคะ คุณแม่จ๋าก็ฝากคุณแม่ทุก ๆ ท่านด้วยนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับอ่าน้องพังพรรณรายให้กับแม่ไข่มุกของเราด้วยนะคะ อ่ะกราบสวัสดีค่ะ